ปู่พ่อลุง สามคนบ้านนี้นะไปเมืองไทยแล้วก็มี
นี่คือพี่ทิวาค่ะ ต้นเรื่องในการพลัดพรากและพบเจอแบบปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ ด้วยความยากจนในสมัยนั้นคุณปู่คุณพ่อและพี่ชายของพี่ทิวาได้ออกเดินทางโดยเรือสำเภามาที่ประเทศไทย โดยทิ้งให้คุณย่าและลูกชายคนเล็กอยู่ในประเทศจีนตามลำพัง โดยมีคู่หมั้นของคุณพ่อเป็นผู้ดูแล หลังจากนั้นคุณปู่ไม่เคยกลับมาที่ประเทศจีนอีกเลย คุณลุงเคยมาประเทศจีนและเขียนจดหมายกลับมาที่ประเทศจีนก่อนที่คุณย่าจะเสียชีวิต หลังจากที่คุณย่าเสียชีวิตก็ไม่สามารถติดต่อกลับมาได้อีกได้เลย
แล้วแกก็กินข้าวแล้วก็เหมือน หลับไปเลย
คือรู้ได้พี่วาพี่วาพี่วารู้ได้ยังไง
เห็นเห็นเห็นเตี่ยเล่าให้ฟัง
เจียเล่าให้ฟัง
ว่าเขาจะมาแล้วไงแต่ว่าก็ส่งข่าวไปว่าเหมือนเล่ไม่ค่อยสบายไงก็เขาก็ปล่อยหลับไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะอืม อืมค่ะลองเข้าไปไหว้ หลังจากคุณพ่อของพี่ทิวาเสียชีวิตลง พี่ทิวาไม่เคยรู้เลยว่าคุณย่าอยู่ที่ไหน รู้เพียงแค่ว่าอยู่เกาะไหหลำ เมืองเหวินชาง ประเทศจีน จึงเป็นที่มาในการตามหาภารกิจในครั้งนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ พี่ทิวาได้มาฝึกอบรมที่คาทัศที่เกาะไหหลำ หรือเกาะไหหนานประเทศจีน พี่ทิวาเคยเล่าให้ฟังว่าอยากจะมาตามหาครอบครัวที่นี่ แต่มันเป็นไปแทบไม่ได้ แต่เมื่อคาทัศได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ ได้ตามหาครอบครัวของพี่ทิวาจนพบเจอปาฏิหาริย์ครั้งนี้จึงประสบความสำเร็จ และนี่คือวินาทีแรกที่ได้พบเจอ
应该应该同辈了。
Your relative. Maybe that you you are the same generation.
同辈。
อ่า เด็กว่าเด็กว่า
แต่ปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้เป็นดั่งฝัน เมื่อพี่ทิวาก้าวเข้าไปในบ้านจึงพบว่าไม่มีใครเหลืออยู่ในบ้านอีกแล้ว และคุณลุงเป็นเพียงผู้ช่วยดูแลบ้าน และคอยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับพี่ทิวา
你你你那个老远，呃，
โอ้ยขนลุกขนลุก
เบเบ้เบเบ้เนี่ย
这是他们
这个这个你你大伯，
伯。
อ่าอันเฮง
Your 呃 your father,
อ่าอันเฮง
your mother,
เออ no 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 เอ่อ uncle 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 and
your father.
安安心。
ปู่
Which one is your father?
เอ่อ พี่ชาย ไม่ใช่คนนี้
这个是爸爸，这个是
过节就地铁
爷爷是吗？
嗯，
公公是
这是姑姑，大伯，
公公是爷爷的意思吗？
อ่า
大伯
安心，
，father's brother。
安安安安心，
安心，
不
对。
安心那个那个女儿回来，女儿回来，他那他那个东海南话。
แต่ภารกิจในครั้งนี้ของเราก็ยังไม่จบ เราต้องพาพี่ทิวาไปไหว้หลุมศพย่ากัน นี่คือหลุมศพของคุณย่าพิธิวาค่ะ ชาวบ้านที่นี่น่ารักกันมากๆ รู้ว่าพิธิวาจะมาก็เตรียมของไว้ให้พี่ทิวาไหว้หลุมศพด้วย น่ารักจริงๆเลยค่ะ ขวัญใจ Style รับรู้ได้ว่าคุณย่าคงไปสู่สุคติ และรับรู้ได้ว่าพี่ทิวามาหาท่าน ภารกิจของเราต่อไปก็ยังไม่เสร็จ บุกป่าฝ่าดงแบบนี้เลย เข้าไปไหว้แม่ใหญ่ ผู้ที่คอยดูแลคุณย่าจนวาระสุดท้าย และนี่คือหลุมศพของน้องชายของคุณพ่อ ที่ต้องเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีในสนามรบ หลุมศพนี้จึงมีป้ายเป็นทางการที่ช่วยสรรเสริญและสดุดี ปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดคาทัส ผู้ที่ติดตามตามหาและสร้างปาฏิหาริย์ให้กับพวกเราขอบคุณคาทัสมากๆค่ะ